สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HopeintheWord ความหวังในพระวจนะ รายการที่จะพาเราไปค้นหาความจริง และกำลังใจจากพระคัมภีร์ หลายครั้งที่คนพูดถึงหนังสือวิวรณ์หลายคนจะนึกถึงภาพน่ากลัว สัตว์ร้าย ภัยพิบัติ วันสิ้นโลก บางคนอ่านแล้วก็เกิดความกลัว ความกังวลใจ จนไม่อยากแตะต้อง แต่จริงๆ แล้ว จุดประสงค์ของวิวรณ์ไม่ได้ถูกเขียนมาเพื่อให้เรากลัว ตรงกันข้ามเลยครับ มันถูกเขียนมาเพื่อให้เรามีความหวัง เพื่อให้เราเชื่อมั่นว่า พระเจ้าทรงครอบครอง และไม่มีสิ่งใดสามารถพรากชัยชนะของพระองค์ออกไปได้ วันนี้เราจะเดินทางไปด้วยกัน เพื่อมองวิวรณ์ในมุมที่ต่างออกไป มุมแห่งความหวังไม่ใช่ความกลัว ภูมิหลังของหนังสือวิวรณ์ผู้เขียนคือยอห์นสาวกของพระเยซู ในตอนปลายชีวิตเขาถูกเนรเทศไปยังเกาะปัตมอส เกาะเล็กๆ ในทะเลเอเทียน เพราะในเวลานั้นจักรวรรดิโรมันกำลังข่มเหงคริสเตียนอย่างหนัก ลองจินตนาการตามนะครับ คริสตจักรยุคแรกกำลังถูกคุกคาม ถูกจับ ถูกประหาร บางคนต้องซ่อนตัว สถานการณ์เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ในเวลานั้นเอง พระเจ้าทรงเปิดเผยนิมิตแก่ยอห์นเพื่อให้เขาส่งข่าวสารถึงคริสตจักรทั้ง7ในเอเชียไมเนอร์ เป้าหมายไม่ใช่เพื่อบอกวันสิ้นโลกอย่างละเอียด แต่เพื่อปลุกใจให้พวกเขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงครอบครอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านวิวรณ์ด้วยสายตาที่ถูกต้อง เราจะไม่จมอยู่กับความกลัว แต่จะพบว่ามันคือจดหมายแห่งความหวังที่ส่งตรงมาถึงเราเช่นกัน ภาพนิมิตและความหมาย 1. สัตว์ร้ายและความมืด หนึ่งในภาพที่หลายคนจดจำคือ ภาพของสัตว์ร้ายที่มีอำนาจและกดขี่โลก ในยุคนั้น สัตว์ร้ายเป็นสัญลักษณ์ของจักรวรรดิโรมันที่ดูเหมือนมีอำนาจไร้ขีดจำกัด แต่พระวจนะบอกว่า ไม่ว่าอำนาจใดในโลกจะยิ่งใหญ่แค่ไหน มันก็ชั่วคราว และจะพ่ายแพ้ต่อพระคริสต์ในที่สุด นี่คือกำลังใจสำหรับคริสเตียนยุคแรก และสำหรับเราด้วย เพราะไม่ว่าจะเป็นระบบโลก ความอยุติธรรม หรือความชั่วร้ายรูปแบบใด มันไม่มีวันยืนยาวเหนือพระเจ้าได้ 2. ตราประทับ7ดวง และขัน7ใบ อีกภาพที่หลายคนรู้สึกน่ากลัวคือ การเปิดตราประทับ และการเทขันพระพิโรธ มีภัยพิบัติมากมายเกิดขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้มีจุดประสงค์เพื่อเตือนให้มนุษย์กลับใจ ไม่ใช่เพื่อทำลายโดยไร้ความหมาย มันบอกเราว่าพระเจ้ายุ่งทรงยุติธรรม และความชั่วจะไม่ได้อยู่ไปตลอดกาล แม้จะมีความเจ็บปวด แต่จุดประสงค์คือเพื่อการชำระและการฟื้นฟู 3. ลูกแกะที่ถูกฆ่าแต่มีชัย วิวรณ์บทที่ 5 หนึ่งในฉากที่งดงามที่สุดคือภาพของลูกแกะ ยอห์นเห็นม้วนหนังสือที่ไม่มีใครเปิดได้ทำให้เขาร้องไห้ แต่แล้วมีเสียงบอกว่า อย่าร้องไห้ เพราะสิงโตจากตระกูลยูดาห์มีชัยแล้ว เมื่อยอห์นหันไปดู เขาไม่ได้เห็นสิงโตที่น่าเกรงขาม แต่กลับเห็นลูกแกะที่เหมือนถูกฆ่า นี่คือพระเยซูคริสต์ผู้มีชัย ไม่ใช่ด้วยกำลังสงคราม แต่ด้วยการเสียสละบนไม้กางเขน ข้อความนี้ยิ่งใหญ่มากครับ เพราะมันสอนเราว่าชัยชนะของพระเจ้ามาในรูปแบบที่โลกไม่คาดคิด ไม่ใช่ความรุนแรง แต่คือความรัก 4. นครใหม่ เยรูซาเล็มใหม่ วิวรณ์บทที่ 21 ตอนท้ายสุดของวิวรณ์เราไม่ได้เห็นความพินาศ แต่เราเห็นการเริ่มต้นใหม่ ยอห์นบรรยายถึงนครศักดิ์สิทธิ์ เยรูซาเล็มใหม่ สถานที่ซึ่งพระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขา ความตาย ความโศกเศร้า ความร้องไห้ และความเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป นี่คือภาพแห่งความหวังสูงสุด ไม่ว่าจะทุกข์ยากแค่ไหน จุดปลายของเรื่องราวคือการอยู่ร่วมกับพระเจ้านิรันดร์
ข้อคิดและการประยุกต์ใช้ 1. อย่ากลัวอนาคต เพราะพระเจ้าทรงครอบครอง โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สงคราม โรคภัย วิกฤต แต่วิวรณ์ย้ำกับเราว่า ประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยมนุษย์หรือปีศาจ ประวัติศาสตร์อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า 2. ชัยชนะของพระเยซูคือแบบอย่างให้เรา พระองค์ชนะไม่ใช่เพราะกำลัง แต่เพราะความรัก นี่เป็นคำท้าทายสำหรับเราด้วย เราจะเผชิญความขัดแย้งในชีวิตด้วยวิธีไหน ด้วยความรุนแรง หรือด้วยการเดินตามแบบพระคริสต์ 3. ความหวังในความมืด คริสเตียนยุคแรกถูกข่มเหงอย่างหนัก แต่วิวรณ์ถูกเขียนขึ้นเพื่อยืนยันว่า ความมืดไม่ใช่จุดสำคัญ เช่นเดียวกัน วันนี้ไม่ว่าคุณกำลังผ่านความเจ็บปวดอะไรอยู่ ความหวังในพระคริสต์ยังคงอยู่ เมื่อเราอ่านหนังสือวิวรณ์เราอาจเจอภาพนิมิตที่ลึกลับและน่ากังวล แต่แท้จริงแล้ว มันคือหนังสือที่เต็มไปด้วยกำลังใจและความหวัง เมื่อคุณเผชิญกับสิ่งที่ไม่แน่นอน คุณจะมองมันด้วยความกลัวหรือด้วยความหวังในพระเจ้า อย่าลืมนะครับ ว่าจุดสุดท้ายของเรื่องราวในวิวรณ์ไม่ใช่ความพินาศ แต่คือนครใหม่ที่พระเจ้าจะประทับอยู่กับเรา
ขอบคุณที่รับฟัง Hope in the Word ความหวังในพระวจนะวันนี้ ถ้าคุณได้รับกำลังใจจากพระวจนะ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อที่พวกเขาจะได้เห็นว่า วิวรณ์ไม่ใช่หนังสือแห่งความกลัว แต่คือหนังสือแห่งความหวัง